นะเจออีกหมู่แล้ว
หมูจะใส่ล่ะ
อืม
ว้าวขา
พูดนะ
ขาเป็นขา
ขาเป็นขา
นี่แต่ยืนน้ำคอน้ำใหม่
อือ เดี๋ยวเด้อแผ่นกล้องให้เบิ่งพูน เอา พูดนะ
จะอ่อน
เห็นเบิดดอกหัวดำๆปวกเห็ดปวก
ดอกพอดีล้างง่ายเลย
อืมเห็นบ่
มันนะ
แฟนเพิ่นว่าพอดีล่างง่าย สะอ่อนเลย เออเห็ดเห็ดเห็ด จัดใส่มือเลยให้กะงาม
นะนี่แต่ดอกงามๆ
เออเอาใส่ตะกร้าไป
นะ
คุณน่ะ เห็ด
อุ้ยหลุด
รุดหัวรุด
อุ้ย มีเคลียร์กัน
อืม
หลุด
คุณน่ะ
โอ้ยจะมันเก็บมวน
อืมอืมเออคนเก็บเพิ่นก็ว่าเก็บมวน ข่อยกระทายมวนคือกันพุ่นน่ะ
พูดอ่ะ
เออเออเห็ด
จะดอกงามๆเลย
อืมจะดอกงามๆเบิ่งเบิ่งทางพี่บัด
กรีดยางก็ได้นะกิน
นี่มุมนี่
เอ้าพูดอ่ะ แมนเบิดเลยอันนี้
แม่นบ่หันอยู่ทางแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ อันอยู่ใต้ใบตองใบไม้ก็แม่นเด้อ เอาแต่งให้เบิ่งงามๆเลยพุ่นน่ะ อืม
กรีดยางก็เลยเหลียวเห็น กรีดยางไปน้ำหาเห็ดไปน้ำ
อืมพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยทางข้างพุ่นพุ่น เออ มันมันมัน
กรีดยางไปน้ำหาเห็ดไปน้ำ พุด
อืม
มีแต่ขางามสูงงามยาว
อืม เบิ่งในตะกร้าอีกเนาะเออ จะแม่นแต่ให้เบิ่งนำ อืม
สะอ่อน
สะอ่อนมันงามก็เลยอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นนำ
ว่า
อันนั้นพี่บ่นี่พี่
เก็บมาเบิดเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ
เก็บเก็บเบิดมือพุ่นละ บัดล่างตีบัดนี้
โอ้ยุงก็หลายเด้อ
น้ำสวนยางเนาะ สวนยางป้าดอกไม้ป้าหน่อไม้
โอ้ฝนตกล่ะ ในในมือก็ได้
สวนยางป้าหน่อไม้
อืม
อยู่ข้างสวนยาง
อืม
งาม
แม่นเด้ในมือ อืมปุ่นดอกมันก็แม่น นี่นี่นี่ อืม
เดี๋ยวมาเห็นอยู่นะ
อืม
อ่านี่ดอกนี่เปื่อย
อืม
ถือปนก็เปื่อย ปนนะ เอา
อ่า
หาอีกมาเนี่ย